วิทยุเนชั่นและ FM 90.5 เสนอรายการจับชีพจรโลกโดยสุทธิชัย หยุ่นและเทพชัยหย่อง
สนับสนุนโดย My Car My Cash พร้อม มีรถก็มีบัตรกดเงินสด พร้อมใช้จากไทยพาณิชย์ การท่าเรือแห่งประเทศไทยใส่ใจธรรมาภิบาล พัฒนากิจการสู่สากล Exim Bank สนับสนุนมากกว่าการส่งออก โทร 02-617-2111 SCB SME กล้าคิดก็กล้าให้ สอบถามโทร 02-722-2222
มีรถเราก็มีบัตรอยากได้เงินสดกดได้ทันทีเฮ้เรื่องด่วนเราพร้อมเต็มที่บัตรเราดีดีผ่อนได้ดังใจ เรื่องดอกไม่ต้องคิดหนักเราไม่ต้องควักถ้าไม่ได้ใช้ฉุกเฉินเราเบิกมาได้มีเงินวันไหน ก็มาโปะโปะโปะเฮ้
ครั้งแรกกับสินเชื่อรถยนต์จากไทยพาณิชย์เปลี่ยนรถเป็นบัตรกดเงินสดพร้อมใช้ไม่ต้องโอนเล่มรถยังมีขับกดได้ทุกตู้ ATM ผ่อนตามใจโปะได้ไม่ใช้ไม่เสียดอกที่ไทยพาณิชย์ทุกสาขาโทร 0277 ตัว
ด้วยปณิธานและความมุ่งมั่นในการให้บริการระดับสากล พัฒนาองค์กรสู่ความทันสมัยเป็นท่าเรืออิเล็กทรอนิกส์สมบูรณ์แบบ วันนี้การท่าเรือก้าวไกล เสริมสร้างเศรษฐกิจไทยให้แข็งแกร่ง เราพร้อมแล้วสำหรับการเป็นประตูสู่เศรษฐกิจอาเซียนและเศรษฐกิจโลก การท่าเรือแห่งประเทศไทย ประตูเศรษฐกิจไทยสู่เศรษฐกิจโลก
นี่ธุรกิจของเธอดูไปได้ดีจังเลย ไม่สนใจส่งออกต่างประเทศบ้างหรอ
สนใจสิ แต่ฉันไม่มีทุนขนาดนั้นนะ
ปรึกษา Exim Bank สิ เขามีบริการทางการเงินครบวงจรเลยนะ ตั้งแต่เริ่มต้นทำตลาดในต่างประเทศ ขยายกำลังการผลิต ขยายตลาด จนถึงขยายการลงทุนในต่างประเทศเลย
โอ้โห Exim Bank สนับสนุนมากกว่าการส่งออกจริงๆ
โทรเลย 026172111 Exim Bank สนับสนุน SMEs และ OTOP ไทยสู่เวทีโลก
ถ้าจะให้ธุรกิจ SME เดินหน้าต้องทำยังไง
ต้องคิดใหม่ทำใหม่ จากแม่ค้าปลาทูคนหนึ่งก็เริ่มที่จะคิดฝันว่าเอ้ยทำยังไงจะขยายมีหลาย ๆ สาขา และ SCB ก็เข้ามาได้จังหวะพอดี เขานำเทคโนโลยีมาช่วยเราควบคุมเรื่องการเงินได้ดีขึ้น
คุณรมิดาพ่วงสิริ บริษัทบุญสิริโฟรเซนโปรดักต์จำกัด ผู้นำธุรกิจอาหารแช่แข็ง ลูกค้า SCB SME
ความสำเร็จที่คิดว่าไกล ตอนนี้มาอยู่ตรงหน้าแล้วค่ะ
จะเดินหน้าต้องกล้าเปลี่ยน SCB SME กล้าคิดไทยพาณิชย์ก็กล้าให้
สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับดูเหมือนว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนเนี่ย จะจริงจังมากกับเรื่องนโยบายการ จัดการกับปัญหาคอร์รัปชันนะครับคุณเสรีครับเพราะว่าตอนที่รับตำแหน่งใหม่ๆนะไม่กี่วันก็ประกาศนโยบายเลยว่าให้ข้าราชการสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์เนี่ยลด
ครับ
การใช้เงินฟุ่มเฟือย
ครับ
นะครับลดความหรูหราลงนะครับอาหารที่เคยจัดเลี้ยงต้อนรับผู้หลักผู้ใหญ่
อืม
หรือมีพิธีต้อนรับที่มันเอิกเกริกเปลืองเงินเปลืองทองเนี่ยไม่ต้องมี
ครับ ครับ
ลดให้หมดเลยนะครับ
อืม
แล้วก็ล่าสุดก็ยังสานต่ออยู่นะไม่หยุดแค่นั้นนะครับ
เขาเรียกบัญญัติ8ประการตอนนั้น
มันจะแปลรายการนะครับ
ห้ามเลี้ยงดูปูเสือห้ามส่งคนไปต้อนรับสนามบิน คือห้ามอะไรก็ตามแต่ที่เราเห็นข้าราชการระดับสูงนักการเมืองใช้ในหลายๆประเทศแหละ
ใช่ครับซึ่งก็น่าแปลกใจเพราะว่าจีนเป็นประเทศคอมมิวนิสต์นะครับก็ถ้าเราพยายามที่จะ นึกถึงว่าไอ้คอมมิวนิสต์ความเป็นอยู่ควรจะเป็นยังไงในสมัยที่เหมาเจ๋อตุงครองประเทศอยู่เนี่ย
อืม อืมอืมอืม
ก็ต้องอยู่กันอย่างแร้นแค้น
ใช่
ตนีทีเหนียวประหยัดกันมากเลยแต่พอมาจีนคอมมิวนิสต์ยุคทุนนิยมเนี่ยโอ้โห
ครับ
ถ้าใครได้ไปเมืองจีนในช่วงก่อนหน้านี้นะโอ้เราเห็นงานเลี้ยงงานตามโรงแรมการต้อนรับ
ครับ
ยิ่งถ้าเป็นเจ้าที่ชั้นผู้ใหญ่ในพรรคคอมมิวนิสต์หรือรัฐบาลเนี่ยโอ้โหนี่สุดยอดเลย
คือกินเนี่ย เรียกว่า มื้อหนึ่ง10อย่าง20อย่างมีเหมาไถมีไวน์มีเบียร์ มีทุกอย่างที่โลกตะวันตกเนี่ยมีน้อยกว่าเยอะนะครับคือกินเลี้ยงทีหนึ่งเนี่ยเหมือนกับว่ากินทิ้งกินขว้าง
เออ ใช่ ใช่ครับ คือกินไม่หมดไม่เป็นไรขอให้สั่งมาเยอะๆให้มันดูคือคุณยังมีลักษณะของความรักษาหน้าหรือความเสียหน้าอยู่นะ
ครับ ครับ
เลี้ยงไข่แล้วสั่งอาหารมาไม่พอหรือแบบกินแล้วมันยังไม่อิ่มเนี่ยรู้สึกคนเจ้าภาพนี่รู้สึกมันรู้สึกขายหน้ามากเลย
ไม่ได้ มันต้องกินไม่หมดมันถึงจะเท่
ใช่ครับนี่คือที่มาของนโยบายที่ห้ามการจัดเลี้ยงที่มันหรูหราเกินความจำเป็นนะครับ
แล้วคุณเทพจะเชื่อไหมว่าหลังจากมีมาตรการนี้ออกมาเนี่ยมี ร้านอาหารใหญ่ๆที่แต่ก่อนนี้เคยเสิร์ฟพวกข้าราชการนักการเมือง มื้อหนึ่งแพงๆนี่นะครับก็ร้องโวยวายกันใหญ่ว่าเจ๊งเลยนะธุรกิจเพราะว่าการสั่งอาหารลักษณะนี้น้อยลงหายไปเยอะเลยครับ
ใช่ใช่ก็บอกว่ายอดขายหูฉลาม
อืม
รังนก
อืม
อาหารแพงๆนะครับพวก
อืม
ที่เราสั่งจานหนึ่งหลายๆพันบาทในเมืองไทยเนี่ยนะครับปรากฏว่ายอดขายตกไปแบบมาแบบใจหายเลย
นั่นกระทบเศรษฐกิจจีนนะผมว่านะเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยเศรษฐกิจจีนหลายส่วนเนี่ยขึ้นอยู่กับนี่แหละการใช้อย่างฟุ่มเฟือยของ
ใช่
ผู้นำหรือว่าระดับสูงของจีนแต่ตอนนี้สีจิ้นผิงผมกำลังดูอยู่ว่าเอาจริงมากน้อยแค่ไหนอย่างไร ล่าสุดนี่ก็มีคำสั่งมาแล้วนะครับว่าห้าม หน่วยราชการก่อสร้างตึกรามบ้านช่องของตัวเองเนี่ย5 ปีจากนี้ไปห้ามสร้างใหม่
ครับอ๋อ
ซึ่งมีผลต่อการก่อสร้างนะอุตสาหกรรมก่อสร้างทันทีเลยนะครับ
ใช่ คือข้าราชการจีนเนี่ยก็ยังมีความชอบ ในรสนิยมประเภทที่ สร้างตึกสูงสูง
อืม
สร้างตึกสวยๆหรือว่าตึกดีอยู่แล้วแต่ว่าแหมมันมีงบประมาณเหลือ
อืม ครับ
ก็ต้องไปตกแต่งให้มันดูฟู่ฟ้านะครับมีสีสันเนี่ย
ครับ อืม
ก็แต่ละปีก็หมดเงินหมดไปกับเรื่องแบบนี้เยอะมากทีเดียว
ครับ แล้วก็แน่นอนที่สีจิ้นผิงประกาศอย่างนี้เพราะว่าต้องการป้องกันคอร์รัปชัน เขาก็รู้ว่าไอ้การมีสร้างตึกสร้าง ตึกระฟ้าต่างๆหลายร้อยชั้นเพื่อจะแข่งขันกันเนี่ย ข้างหลังนั่นก็คือความพยายามของ ข้าราชการหรือนักการเมืองท้องถิ่นหรือว่าระดับชาติเนี่ยที่จะ กินเปอร์เซ็นต์พูดง่ายๆ ฉะนั้นคำสั่งนี้ก็ชัดเจนดุเดือดนะครับแต่บอก5ปีจากนี้ไปเนี่ยห้ามสร้างตึก ก็แปลว่าต้องใช้ตึกเก่าไป
อืม
และต้องหาทางประหยัดไม่ให้มีการสร้างตึกไม่ว่าจะเป็นที่ทำงานหรือว่าจะเป็นโชว์รูมหรือว่าจะสร้างเพื่อความเท่แข่งกันคือสมัยหนึ่งเนี่ยในแต่ละมณฑลนะครับคุณเทพชัยเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์ซึ่งก็ใหญ่ที่สุดในมณฑลนั้นกับผู้ว่า จะต้องแข่งกันว่าฉันเนี่ยมีตึกที่ทำการชั้นใหญ่กว่าสูงกว่าของอีกมณฑลหนึ่งครับ
<laughs> ใช่ใช่
จากนั้นก็กลายเป็นเรื่องของการแข่งขันในแง่ของวัตถุ สีจิ้นผิงบอกว่าไม่เอาเรื่องนี้ไม่เอา แล้วที่มันมีประเด็นนี้ขึ้นมาเพราะว่าที่ อำเภออันหุยเนี่ยอยู่ตรางตะวันออกของจีน ที่เมืองฟูหยางเนี่ยมีการสร้างตึกใหญ่โตมากขึ้นมา เขาบอกใช้เงินประมาณ30ล้านหยวนนะครับ30ล้านหยวนเนี่ยก็เป็นเมืองไทยก็ประมาณ
50
150ล้านนะครับ
ครับ
สำหรับในแง่ของการสร้างตึกปกติก็ไม่แพงเท่าไหร่แต่ว่ามันแปลกตรงที่ว่า ตึกเนี่ยเรียกว่า White House แล้วมันไปสร้างอยู่ตรงใกล้ๆกับที่คนทั่วไปเนี่ยเขาอยู่กันคือแปลว่า คนยากคนจนคนชนชั้นกลางเดินออกมาก็เห็นไอ้ตึก White House เนี่ยหน้าตาเหมือนกับทำเนียบขาวเนี่ย วางโดเดอยู่กลางเมือง ถามว่าจำเป็นไหมก็ไม่มีใครรู้ว่าทำไมต้องสร้างตึกลักษณะอย่างนี้ ก็กลายเป็นเรื่องอื้อฉาวเขียนเข้าไปในโซเชียลมีเดียกันเยอะเลยครับว่าสร้างขึ้นมาทำไมเนี่ยไอ้
ครับ
White House เนี่ยมันดูแปลกๆมันดูกระโดกกระเดกมันไม่เหมาะสมกับความเป็นจีนเลย ก็กลายเป็นเรื่องขึ้นมา
ครับ
แล้วมีบริษัทยาที่เป็นรัฐวิสาหกิจแห่งหนึ่ง มีปัญหาขึ้นมาเพราะว่าช่างภาพเนี่ยไปถ่ายรูป ตึกที่สร้างขึ้นมาใหม่เหมือนกับพระราชวังแวร์ซายของฝรั่งเศสมีกำแพงเป็นทองมีแชนเดเลียต่างๆนานาเลยนะครับช่างภาพถ่ายปั๊บก็เอาขึ้นในเวยป๋อซึ่งเป็น Twitter ของจีนเนี่ยโอ้โหแชร์กันใหญ่โตเลยครับทำให้คนจีนเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์เรื่องการสร้างตึกที่ทำการของหน่วยราชการทั่วประเทศ อย่างเสียหายหายจนสีจิ้นผิงต้องมีมาตรการใหม่นี้ออกมาว่าห้ามสร้างจากนี้ไป5ปีไม่ต้องสร้างตึกใดๆทั้งสิ้น <laughs> ที่ว่านี้
ใช่ครับ ก็มีคนสงสัยว่านโยบายหรือการรณรงค์ของสีจิ้นผิงในเรื่องการจัดการกับปัญหาคอร์รัปชันเนี่ยมันจะยืนยาวแค่ไหน ถ้าเรามองย้อนกลับไปคุณสุชัยแล้วก็คงจำได้ว่าจีนนี้เขาชอบเรื่องการรณรงค์มากนะ
อืม
สมัยเหมาก็มีการปฏิวัติวัฒนธรรมมีเรื่องของการ
อืม
กวาดล้างการกระทำที่เป็นภัยต่อพรรคนะครับก็จะมีการรณรงค์เป็นระยะระยะตลอดเวลาแล้วก็ส่วนใหญ่นี้ก็จะหมดอายุลงโดยไม่ได้ผลเท่าไหร่นัก
ครับ อืม ครับอืม
แต่มาครั้งนี้มีคนตั้งข้อสังเกตว่าการปราบปรามหรือแก้ปัญหาคอร์รัปชันนี่อาจจะได้ผลมากกว่าการรณรงค์ในเรื่องอื่นๆก่อนหน้านี้
อืม
ก็เพราะว่าประชาชนเอาด้วยไง ในอดีตนี่ประชาชนถูกบังคับให้เอาด้วย
ใช่ครับ อืม อืม
<laughs> แต่งานนี้ประชาชนเห็นด้วยเลยครับเพราะว่าเขาก็เอือมระอากับข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ทั้งของพรรคและของรัฐบาลที่ใช้เงินใช้ทองอย่างสุรุ่ยสุร่ายนะครับ
อืม
ตอนนี้คนรุ่นใหม่เขาก็ช่วยรัฐบาลเยอะมากนะ
ใช่ครับ
ใครมีกล้องมีอะไรไปแอบตามภัตตาคารตามถนนเห็นราชการชั้นผู้ใหญ่นั่งรถหรูๆมานะครับ
อืม ครับ
ก็ไปในร้านอาหารสั่งไวน์สั่งอาหารแพงๆมาก็แอบถ่ายแล้วก็โพสต์ลงในโซเชียลมีเดีย
ครับก็เนี่ยก็กลายเป็นว่าตอนนี้มีคำศัพท์อันหนึ่งที่ว่าฝ่านฝูก็คือว่าต่อต้านคอร์รัปชัน week นะครับจะมีการจัดรณรงค์เลยแหละว่าต่อไปนี้จากนี้ไปเราจะช่วยรณรงค์ต่อต้านคอร์รัปชัน ซึ่งก็จับได้หลายคนเขาบอกว่ามีกรณีหนึ่งเนี่ยเป็นหัวหน้าของแผนก
ใช่ครับ
ที่เขาเรียกว่า United Front Work Department ซึ่งก็เป็น แผนกที่เกี่ยวข้องกับการของคนงานนี่แหละในทาง มองโกเลีย ใน นะปรากฏว่าไปเจอว่า ใช้เงินใช้ทอง เงินทองหายไป ใช้อำนาจตัวเองในทางที่ผิดจนกระทั่งคนงานต่อต้านประท้วง ก็มีนักข่าวคนหนึ่งไปเขียนข่าว คนนี้ถูกมองว่านอกจากจะเอาเงินของรัฐเอาไปใช้แล้วก็ยังมีเมียน้อยอีกหลายคน เมียน้อยนี่ก็มาเอาเงินของรัฐไปอีกนะครับ
ครับ ครับ
เมียน้อยนี่ก็เอาเงินไปเนี่ยเขาบอกถึง16ล้านเหรียญทีเดียว ทำให้ มี ชาวบ้านเขาซุบซิบนินทากันแต่ไม่มีใครทำอะไรได้ นอกนั้นก็ยังไปยึดเอาตึก ของหน่วยราชการ เงินที่เบิกก็หายไป แล้วก็ยังให้ญาติพี่น้องอีก30คนมาทำงานในตำแหน่งต่างๆนานาคือทำทุกเรื่องที่มันชั่วร้ายอ่ะ
ใช่ครับ ก็นี่ถ้าในอดีตเนี่ยเรื่องเหล่านี้ก็จะผ่านพ้นไป
เอาไม่กล้าสิ
แต่เที่ยวนี้หลังระยะหลังๆเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันชักจะเป็นสิ่งที่ทางการเขาจับตาใกล้ชิดมาก แล้วเชื่อไหมครับว่าตอนนี้คนที่เป็นแหล่งข่าวที่ดีที่สุดนะครับในการเปิดโปงคอร์รัปชันเนี่ยก็คือบรรดาเมียน้อยทั้งหลาย
ที่บอกตอนแรกว่ามีเมียน้อยเนี่ยปรากฏว่าเมียน้อยเองตอนนี้เป็นสายให้กับ
ใช่ ใช่ใช่เพราะว่าข้าราชการจีนชั้นผู้ใหญ่เนี่ยวิธีหนึ่งในการอวดความ มั่งมีเนี่ยนอกจากขับรถแพงๆแล้ว <laughs> กินเหมาไถแพงๆแล้วเนี่ยคือมีเมียเก็บหรือมีเมียน้อยเยอะๆหลายคน
โอ้โหที่ข่าวนี้ออกมามันก็ทำให้พวกเจ้าหน้าที่จีนนี่ต้องกลัวนะเรื่องมีเมียน้อยเนี่ย
ใช่ครับคือเขาบอกว่าถ้าต้องการที่จะไปสืบว่าใครโกงไม่โกงยังไงเนี่ยอันดับแรกเลยคือต้องไปดูว่ามีเมียน้อยหรือเปล่าถ้ามีเนี่ยก็ไปหาเมียน้อยเลยเพราะว่าแต่ละคนที่เข้าข่ายแบบนี้เนี่ยก็จะมีเมียน้อยมากกว่าหนึ่งคน
อืม แล้วทำไมเมียน้อยเขาไม่พอใจ
เพราะถ้ามีมากกว่าหนึ่งคนนี่ยุ่งแล้วเพราะว่ามันจะมีความอิจฉาริษยาคนนั้นได้น้อยมาได้มากกว่าฉันฉันได้น้อยกว่าเนี่ยนะ
อ๋อมันก็แย่งกัน <laughs> อ่าฮะ
ตอนนี้ทำไปทำมาไอ้เจ้าหน้าที่ที่สืบสวนเรื่องคอร์รัปชันเนี่ย
ครับ
ก็บอกว่าอันดับต้นๆเลยต้องหาได้ก่อนไปดูไปหาเมียน้อยก่อนของข้าราชการให้ได้ก่อน
เมียน้อยจะมีข้อมูลดีที่สุดใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่ ใช่ครับ
ก็มีกรณีอีกกรณีหนึ่งเนี่ยเมื่อปลายเดือนมิถุนาเองเนี่ยนะครับมีอดีตเจ้าหน้าที่ของพรรคคอมมิวนิสต์ที่เมืองฉงชิ่งเมืองนี้ดังนะครับเมืองนี้เมืองใหญ่มากด้วย ถูกศาลตัดสินจำคุก13ปีก็คอร์รัปชันนี่แหละครับ ในคำสั่งของศาลบอกว่าเนี่ยคนเจ้าหน้าที่คนนี้ชื่อเลยเฟิงเจิ้งฟูเนี่ยบอกว่าได้รับเงินสินบนเกือบ 500,000 เหรียญ ถึงแม้ว่าจำนวนเงินเนี่ยปกติคนจีนบอกว่าจะไม่มากเท่าไหร่แต่ว่า ปีกรณีที่ทำให้มีการพูดกันมากเพราะว่ามีเทปครับคุณเทพชัยมีเทปลับเทปหลุด
ครับ โอ้โห
เพราะว่านอนกับผู้หญิง และผู้หญิงคนนี้แหละ ที่กลายเป็นประเด็นเพราะว่าพอภาพนี้ออกมาไม่รู้ใครถ้าแอบถ่ายไง
ครับ
มันก็ขึ้นไปอยู่ในโซเชียลมีเดีย ซึ่ง ก็ทำให้ถูกศาล สั่งว่าสอบสวนเรื่อง วิดีโอเทป ลับนี้เสร็จแล้วเนี่ยไปไปมามาจับได้ว่าโกงเงินของรัฐด้วย
อืมครับ
เนี่ยฉะนั้น เจ้าหน้าที่นักการเมืองของจีนตอนนี้ที่กลัวอย่างหนึ่งไม่ใช่กลัวเมียหลวงนะกลัวเมียน้อยละ เพราะเมียน้อยเนี่ยมาก็จะเอาเงินเสร็จแล้วก็จะเป็นคน ไปออกข่าวและแอบถ่ายวิดีโอไว้ด้วย
โอ้ไม่แบล็กเมลว่างั้นเถอะนะครับ <laughs> ก็มีนักข่าวไปสำรวจดูนะครับว่านโยบายต่อต้านคอร์รัปชันของสีจิ้นผิงเนี่ยมันได้ผลมากขนาดไหน
<laughs> ก็หมดเลยครับ
ก็ไปคุยกับตัวแทนจำหน่ายสินค้าแบรนด์เนม
ครับ
ราคาแพงๆทั้งหลาย
อืม
ในหลายเมืองใหญ่ของจีน
อืม
ปรากฏว่าไม่ว่าจะเป็นนาฬิการถยนต์ยี่ห้อแพงๆเนี่ย
อืม
ยอดขายตกอย่างเห็นได้ชัดเลย
ครับ
นะครับอย่างเช่นนาฬิกา ที่ข้าราชการจีนนิยมซื้อเป็นของฝาก
โอ้โห
ให้กันและกันนะ
ครับ
อย่างเช่นโรเล็กซ์อย่างเงี้ยที่แพงมากเลยนะครับซึ่งเมื่อก่อนนี้ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งเลยตอนนี้
อืม อืม
ยอดตกไปเยอะมากเลย
ครับ
แล้วก็แม้แต่รถยนต์แพงๆอย่างเช่นเบนซ์หรือว่า Audi Volkswagen ซึ่งก็ถือว่าเป็นรถยนต์ยอดนิยมของข้าราชการจีนเนี่ย
ครับ
ยอดขายก็ตกไปเยอะ
อืม
นะครับ รัฐบาลจีนก็ ได้มีการออกรายชื่อของรถยนต์
อืม
อย่างน้อยประมาณสัก 300-400 ประเภทที่ถือว่าเหมาะสมกับการใช้งานของหน่วยงานของรัฐ
คือระดับกลางๆไม่แพงเกินไป
<laughs> ใช่เป็นราคาส่วนใหญ่ก็เป็นรถที่ประกอบหรือว่าผลิตในจีน
อืม
นะครับล่าสุดเห็นข่าวไหมที่เราเคยมีรถยนต์ยี่ห้อดังของจีนชื่อ Red Flag ธงแดงหงฉีนะครับ
หงฉีหงฉีใช่ครับ
ที่เมื่อก่อนนี่ถ้าเราไปจีนสมัยที่เติ้งเสี่ยวผิง <laughs> ครองอำนาจอยู่เนี่ย
ใช่
ข้าราชการก็นั่งรถแบบนี้แหละคือรถยี่ห้อธงแดงใช่ไหม
ใช่ ครับโอ้สมัยนั้นเท่ที่สุด
ซึ่งหาย ใหญ่ทึกเทอะทะถึงว่าจะไม่สวยงามมากนักแต่ว่ามันเทอะทะ
ใช่ครับ ครับ แต่ว่ามันเป็นศักดิ์ศรีของคนระดับสูงในสังคมขณะนั้นแต่ตอนหลังนี่หงฉีก็ถูกเบียดออกไปเพราะว่ามีรถเบนซ์มี
มันดูเท่ ใช่ ใช่
BMW มี Lexus เข้ามาในจีนซึ่งตอนนี้ถ้าสีจิ้นผิงเอาจริงก็คือว่ารถยี่ห้อต่างประเทศดังๆแพงๆเหล่านี้เนี่ยก็จะไม่ถือว่าอยู่ในรายบัญชีที่ควรจะซื้อใช่ไหม
ใช่ครับความจริงรถหงฉีว่า Red Flag
อืม
ธงแดงนี่กลับมาอีกแล้วนะวันก่อนมีข่าวว่ารัฐบาลก็จะส่งเสริมให้มีการผลิตรถยนต์รุ่นนี้
อ่า ใช่ อืม
กลับมาใช้อีกก็คงจะเป็นส่วนหนึ่งของการส่งเสริมให้ ข้าราชการใช้รถที่ผลิตหรือว่าประกอบในจีนล่ะนะครับ
ใช่ผมคิดว่าตอนเนี้ยพวกข้าราชการระดับสูงจะปวดหัวแล้วล่ะเพราะว่า แต่ก่อนนี้จะมีการ ถ้าคอร์รัปชันเนี่ยก็มีคนส่งรถมาให้นะ
ใช่ครับ
ตอนนี้ก็หนทางที่จะสร้างความร่ำรวยผิดกฎหมายนี่ก็จะน้อยลงไปอีกหลายทางทีเดียวครับ
ในขณะเดียวกันก็มีการรณรงค์นะครับในหมู่ของ ชาวบ้านแล้วก็ข้าราชการบางส่วนก็ร่วมด้วยโครงการที่เรียกว่า
อืม
กินข้าวให้หมดจาน
ใช่ครับ
ก็คือคนจีนก็อย่างที่เราได้พูดไปเมื่อสักครู่นะครับว่าเยอะมากที่กินเหลือๆทิ้งๆขว้างๆ
อืม อืม
ซึ่งแตกต่างจากสมัยที่ยังยากจนอยู่นะที่ แม้แต่เราเป็นคนจีนในเมืองไทยแท้ๆพ่อแม่ก็บอกข้าวทุกเม็ดต้องกินให้หมดห้ามเหลือแม้แต่เม็ดเดียว
ครับ ใช่ครับ อืมเหลือไม่ได้เลยนะครับอืม
แต่ที่ผ่านมาในเมืองจีนเนี่ยเนื่องจากความฟู่ฟ้ามันเกิดขึ้นมาพร้อมกับเศรษฐกิจที่มันดีขึ้น
อืม
คนจีนรุ่นใหม่ก็กินทิ้งกินขว้างนะครับ
ครับ
แต่ว่าล่าสุดก็มีการรณรงค์กันอย่างกว้างขวางมากนะ
อืม ครับ
ว่าจากนี้ไปคนจีนต้องกินข้าวหมดทุกเม็ดเหมือนกันนะครับซึ่งตอนนี้ก็เริ่มได้ผลเพราะว่ามีนักเรียนนักศึกษามาร่วมรณรงค์ด้วย
อืม ครับก็ถ้าเยาวชนเริ่มตื่นตัวและโซเชียลมีเดียจะช่วยหนุนเนี่ยก็จะทำให้หลายสิ่งหลายอย่างในจีนเนี่ยจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเพราะว่า
ก็
ธรรมเนียมประเพณีจีนนี่เรื่องค่านิยมความร่ำรวยการอวด รวยเนี่ยมันยากนะแก้ยากนะ
ครับ
ขนาดเหมาเจ๋อตุงกับเติ้งเสี่ยวผิงพยายามทำเนี่ยก็ไม่ได้สำเร็จทั้งหมดมันก็ซ่อนๆอยู่ข้างใน พอหายไปปุ๊บเนี่ยตอนนี้เป็นยุคใหม่ ยุคกึ่งกึ่งทุนนิยมสิ่งเหล่านี้ก็กลับฟื้นคืนมาต้องดูครับว่าฝีมือของสีจิ้นผิงจะสามารถแก้ปัญหานี้ได้จริงหรือเปล่าครับคุณเทพชัยครับ
ครับเรามาดูที่พม่านะครับเพื่อนบ้านของเรานะครับมีความเคลื่อนไหวน่าสนใจมากย่างกุ้งนะครับเมืองอดีตเมืองหลวงของพม่าเนี่ยอาจจะถือได้ว่าเป็นเมืองที่มันหยุดนิ่ง
อืม
ไป เพราะกาลเวลาไป 30-40 ปีมั้งนะครับใครได้ไปก็จะเห็นนะครับว่าตึกก็เก่าสภาพถนนก็ทรุดโทรมนะครับ
ใช่ อืมฮึ
ก็ถือได้ว่าก็เป็นเมืองอดีตเมืองหลวงที่สภาพไม่ค่อยสมศักดิ์ศรีของการเป็นเมืองใหญ่เท่าไหร่นักนะครับ
ใช่
แต่ว่าตอนนี้รัฐบาลของพม่าเนี่ยก็มีแผนใหญ่
อืม
คิดว่าภายในปี 2040 หรือประมาณ 27 ปีจากนี้ 21 ปีจากนี้ไปเนี่ย ก็จะทำให้ย่างกุ้งเนี่ยกลายเป็นมหานครให้ได้เลย มหานครที่เป็นสีเขียว
อ๋อแผนแผนนี้จะแข่ง กับกรุงเทพเลยนะคุณเทพชัย
<laughs> ใช่ใช่ครับ
อ้าวคุณเทพชัยไปมาหมดแล้วนี่แถวเนี้ยฮานอยโฮจิมินห์ซิตี้
ก็ เป็น
พนมเปญ
ครับ
เวียงจันทร์ย่างกุ้งเนี่ยอ่ะคุณว่าเมืองไหนเนี่ยที่ อยู่ในสภาพที่พร้อมจะพัฒนาเป็นเมกะซิตี้อย่างที่เขาบอก
ผมว่าก็คงเวียดนามนะครับน่าจะคือก้าวๆไปไกลกว่าเยอะนะครับแต่ว่าย่างกุ้งเนี่ยก็เพิ่งจะเริ่มฟื้นตัว
อืมฮึ ครับ อืมฮึ
ก็คงต้องใช้เวลานานทีเดียวนะครับแต่ว่ามันก็มีความงดงามอยู่นะมันมีตึกเก่าๆตั้งแต่สมัยอาณานิคมเนี่ย
อืมฮึ ครับ อืมฮึ
ซึ่งตอนนี้ไม่น่าสนใจมากคือกลายเป็นทำเลทองเลยนะคือคนจะซื้อตึกเก่าๆพวกนี้ไว้
ใช่ครับ
นะครับเพื่อทำเป็นโรงแรมบ้างทำเป็นที่พักบ้างนะครับ
อืมฮึ อืมฮึ
แต่ที่น่าสนใจก็คือว่าทางญี่ปุ่นนะครับทางไจก้าญี่ปุ่นเนี่ยได้เข้าไปช่วยศึกษาออกแบบ
อืมฮึ
นะครับคือตอนนี้ในย่างกุ้งเนี่ยมีประชากรประมาณ 5-6 ล้านคน
ครับ
แต่คาดว่าภายใน 20 ปีข้างหน้าเนี่ยประชากรจะเพิ่มเป็น 10 ล้านคน
โอ้เท่าตัวเลยนะครับ
เท่าตัวเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่เตรียมอะไรรองรับตั้งแต่เดี๋ยวนี้นะก็คงยุ่งแน่เพราะว่าทุกวันนี้การจราจรนี่ถือว่าติดขัดพอๆกับกรุงเทพเลย
อืมฮึ อืมฮึ
นะครับเพราะว่าไม่มีระบบขนส่งมวลชนที่มีประสิทธิภาพ นะครับก็อย่างที่เคยเรียนไปนะครับว่าเป็นเมืองไม่กี่เมืองใน
ครับ
เอเชียที่ไม่มีมอเตอร์ไซค์
อืม <laughs> ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นคนก็ต้องเดินทางด้วยรถยนต์รถบัสซึ่งก็เยอะมากจนกระทั่งทำให้ติดแบบทั่วทุกหัวระแหงในกรุงย่างกุ้งเลยนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็เป็นข่าวดีที่เราจะได้เห็นจากพม่าแหละว่า
อืม อืม
ในที่สุดแล้วเมืองย่างกุ้งเนี่ยเป็นอดีตเมืองหลวงเนี่ย ก็จะได้รับการปรับปรุงนะครับแล้วก็จะเป็นเมืองเขาใช้ว่า
ครับ
Green and Gold Metropolis
ทั้งเขียวทั้งทองเลยเหรอ
ทั้งเขียวทั้งทองทองนี่คงจะหมายถึงความงดงามใช่ไหมครับ
อืม อืม
ของโบราณสถานแล้วก็สถานที่ต่างๆใช่ไหมครับ
เอาชเวดากองนี่ก็ต้องถือว่าเป็นแลนด์มาร์คเป็นจุดสีทองเลยแหละกลางเมืองเลยแหละครับ
ใช่ครับ ก็ซึ่งหมายความว่าจากนี้ไปอีกหลายปีข้างหน้าเนี่ยก็เราคงต้องจะเห็นงานก่อสร้างขุดถนนทั้งหลายในพม่าในย่างกุ้งอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ
แล้วรถจะไม่ยิ่งติดแย่เหรอเพราะว่าทุกวันนี้เราไปเนี่ยก็ติดอยู่กลางเมืองเป็นชั่วโมงชั่วโมงแล้วแหละเดี๋ยวนี้
ใช่ครับก็นั่นคือสิ่งที่ทางผู้นำพม่าก็เห็นว่าจำเป็นแล้วครับต้องทนกับความลำบากในขณะนี้ก่อนนะครับ
อืมฮึ อืมฮึ
ซึ่งทางใจกล้าก็ใช้เงินไปถึงเกือบ100 ล้านบาทนะครับในการไปศึกษาที่จะปรับปรุงเมืองย่างกุ้งนี้นะครับ
ครับ อืมฮึ
แล้วก็เป้าหมายจริงๆก็ดีนะครับก็ต้องการที่จะให้ย่างกุ้งเนี่ยเป็นเมืองสีเขียวคือทำให้โดยเฉพาะพื้นที่
อืม
นอกรอบเนี่ยนะมันมีต้นไม้มากขึ้น ก็คงเรียนรู้จากเพื่อนบ้านเราเยอะเพื่อนบ้านของพม่าเยอะนะครับที่เมืองไทยที่ประสบปัญหาเรื่องสภาพแวดล้อมที่มีปัญหา
คือข้อดีข้อหนึ่งที่ปิดประเทศไปนานเนี่ยก็คือว่าต้นไม้ความเขียวเนี่ยไม่ถูกทำลายเหมือนเมืองอื่นๆในเอเชีย เมืองอื่นๆในเอเชียเนี่ยต้นไม้ความเขียวขจีถูกทำลายเพราะการวิวัฒนาการทางด้านเศรษฐกิจใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ว่าย่างกุ้งเนี่ยเนื่องจาก ปิดประเทศมาหลายสิบปีตอนนี้เพิ่งเปิดแต่ว่าไม่แน่นะอัตราการถูกทำลายของต้นไม้เนี่ยเมื่อเปิดประเทศอาจจะรวดเร็วกว่าของประเทศอื่นๆก็ได้เพราะว่าจะเร่งรีบกันมาก ย่างกุ้งในฐานะเป็นเมกะซิตี้เป็นเมืองทันสมัยและเมืองเขียวหน้าตาเป็นยังไงเนี่ยยังมองไม่ออกแต่ว่าที่เห็นอยู่ก็คือว่าฮานอยผมว่าก็ยังเขียวอยู่นะและเป็นเมืองที่สงบแต่ว่าย่างกุ้งคงไม่เป็นแบบฮานอยหรอกเพราะว่าย่างกุ้งคงจะพยายามให้มีความคึกคักมากกว่าฮานอยแน่
ครับ ใช่ครับแต่ย่างกุ้งเองก็มีสวนสาธารณะมีหย่อมที่มีต้นไม้สีเขียวนี่เยอะพอสมควรนะ
อือฮึ ครับ
นี่ก็ถือว่าเป็นมรดกที่ทางอังกฤษได้ทิ้งไว้ <laughs> นะครับ
อือฮึอือฮึ
เอาละครับเวลาสำหรับรายการวันนี้หมดลงแล้วนะครับเราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มิติข่าว 90.5 สะท้อนทุกเหลี่ยมมุมของความจริง สนับสนุนโดย
ทุกหยดซ่า โซดาสิงห์
บัค1113 สอบถามหมายเลขโทรศัพท์ทุกประเภทโทร 1113 เบอร์เดียวรู้ครบ